คนรวยแต่เจ้าชู้ควรคบต่อไหม อันเนี้ยคุณก็ต้องถามตัวเองแล้วแหละว่า คุณมองความรักของคุณเป็นแบบไหน ถ้าหากว่าคุณมองความรักของคุณเปรียบเสมือนตู้ เอ ที เอ็ม เครื่องใหญ่ กดเงินให้กูได้ รูดเงินให้กูได้ เรื่องอื่นพอหยวน อันนี้ก็อยู่ได้ แต่สำหรับบางคนน่ะเขาไม่ได้มองแค่นี้ สำหรับบางคนมีเงินมันก็ดีแหละ แต่ถ้าไปรักคนนู้นที รักคนนี้ที รักคนนั้นที มันก็ช้ำใจ มันก็เสียใจ จนบางคนถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้า ถ้าอยู่ในลักษณะอย่างนี้ มีเงินก็ไม่ช่วยอะไร ดังนั้นวันนี้คุณคบกับคนคนนี้อยู่ คุณต้องเช็คสภาวะทางสภาพจิตใจของตัวเองว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานหรือเปล่า มันทำให้เรารู้สึกดาว รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเครียดหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้อยู่ ออกมาซะ ช่างหัวมัน แต่ถ้าหากว่าสภาพสภาวะทางจิตใจของคุณเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือสูงกว่ามาตรฐาน คุณไม่ได้รู้สึกเศร้าเสียใจหรืออะไรเลยนะคะ คุณก็ไปต่อกับคนคนนี้ได้ เพราะจริงๆแล้วในเรื่องของความรักอ่ะ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าจนหรือว่ารวย แต่มันขึ้นอยู่กับความสบายใจมากกว่า คลีนิคความรัก Nice to meet me ค่ะ